ธอเพิ่งค้นพบความจริง ว่ายาที่แม่เธอให้มาตลอด สิบเจ็ด ปี คือยาสำหรับสัตว์ คืนหนึ่งแม่เธอนำยามาให้ตามปกติ เธอจึงแกล้งทำเป็นกลืน แต่ทันทีที่แม่ออกจากห้อง เธอจึงรีบคายมันออกมาและจ้องไปที่แคปซูลอย่างสงสัย คืนหนึ่งเธอแอบย่องลงไปชั้นล่าง แล้วเปิดคอมพิวเตอร์เพื่อค้นหาชื่อยาที่แม่เธอให้กิน แต่อยู่ๆอินเทอร์เน็ตกลับร่มราวกับมีสายตาจับจ้องเธออยู่ เช้าวันต่อมาเมื่อแม่ของเธอออกไปทำงาน เธอรีบหยิบโทรศัพท์ติดต่อแผนกยาในทันที แต่ปลายสายดันคือเพื่อนของแม่เธอ เมื่อไม่มีทางเลือกอื่น เธอจึงสุ่มกดโทรศัพท์ไปหาคนแปลกหน้า เพื่อให้ช่วยค้นหาข้อมูลยาให้กับเธอ ในที่สุดก็มีคนรับสาย เธอจึงรับรู้ความจริงว่ายาสำหรับโรคหัวใจแคปซูลจะเป็นสีแดง นั่นจึงทำให้เธอถึงกับช็อก เพราะยาที่เธอกินนั้นกลับเป็นสีเขียว เธอจึงวางแผนทำทีชวนแม่ไปกินข้าวเที่ยงและดูหนังด้วยกัน แต่หนังเพิ่งฉายไม่นาน เธอทำทีแกล้งว่าจะไปเข้าห้องน้ำ แต่เธอกลับออกจากโรงหนัง และรีบตรงไปที่ร้านขายยาใกล้ๆ เธอรีบยื่นยาให้เภสัชดู คำตอบที่เธอได้ยินกลับทำให้โลกของเธอแตกสลาย จริงแล้วยานี้ไว้ใช้สำหรับสัตว์เท่านั้น และหากใช้กับคน มันจะทำให้ร่างกายเป็นอัมพาตช้าๆ ทันใดนั้นแม่ของเธอก็มาถึง และฉีดยาให้เธอโดยไม่พูดอะไร รู้ตัวอีกที เธอตื่นขึ้นมาพร้อมอาหารวางบนโต๊ะ เธอพยายามลุกไปเปิดประตูแต่พบว่ามันถูกล็อกจากด้านนอก จึงตัดสินใจไปที่หน้าต่างและนั่นคือทางออกสุดท้าย เธอจึงกินอาหารบนโต๊ะให้พอมีแรง ก่อนค่อยๆโรยตัวออกทางหน้าต่าง ในขณะที่พยายามหนีมาถึงห้องแม่ อาการหอบกลับกำเริบจนเธอหมดสติ เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง กลับพบว่าตัวเองอยู่ในห้องเล็กๆเต็มไปด้วยขวดยา ด้วยความสิ้นหวังเธอตัดสินใจกรอกยาใส่ปากหวังจบชีวิต ทันใดนั้นแม่ของเธอก็เข้ามาเห็น และรีบพาเธอส่งโรงพยาบาล เมื่อเธอฟื้นขึ้นมา เธอพยายามส่งสัญญาณบอกบางอย่างกับพยาบาล แต่แล้วสายตาของแม่ที่จับจ้อง จึงรีบเข้ามาลักพาตัวเธอออกไป ในขณะที่แม่ถูกเจ้าหน้าที่จับได้ เธอชักปืนออกมาขู่อย่างบ้าคลั่ง ไม่ทันไรกระสุนก็รัวใส่แม่ของเธอจนล้มลง แม่ของเธอกลับรอดตายปาฏิหาริย์ ในตอนที่เธอฟื้นขึ้น ก็พบกับลูกสาวของเธอนั่งอยู่ข้างเตียง พร้อมกับแอบนำยาที่แม่เธอเคยให้เข้ามาอีกด้วย เพื่อนๆคิดว่าเธอแอบนำยานั้นมาทำอะไรกันแน่